สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาดูตัว Wildtrak ค่ะจะหล่อขนาดไหนแต่งอะไรบ้างค่ะเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าของเราค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมคะเป็นชุด wild เลยค่ะด้านล่างของเราค่ะสีดำตัดสีขาวค่ะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรคุณลูกค้าสามารถติดตั้งได้ค่ะทำสีได้เลยค่ะตัวนี้ค่ะจะสวยมากเลยค่ะคุณลูกค้าเห็นตัวนี้ไหมคะกันชนด้านล่างของเราค่ะเป็นสัญลักษณ์ค่ะตัว Y เลยค่ะ ดับเบิลยู ไอ แอล ดี นะคะตัวนี้ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยตั้งแต่การเปิดตัว Next Gen มาเลยนะคะดูด้านล่างค่ะตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าคุณลูกค้าชอบเป็นสีดำนะคะสีขาวสามารถสั่งได้เลยนะคะส่วนด้านบนของเราค่ะมาพร้อมกับกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำค่ะมีไฟสามดวงค่ะเป็นไฟสปอตไลท์นะคะตัวนี้ค่ะเวลาเราเปิดค่ะไฟก็จะติดขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะเรามาดูด้านล่างกันบ้างค่ะด้านข้างของเรากันบ้างค่ะด้านข้างของเราค่ะเป็นซุ้มล้อขนาดใหญ่เลยค่ะตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับชุดไวนั่นเองค่ะเพื่อที่จะรองรับค่ะตัวยางขนาดใหญ่ของเราค่ะหน้ายาง สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะหน้ายางจะใหญ่กว่าปกติค่ะตัวนี้ค่ะมันยังมาพร้อมกับลายแม็กค่ะลายแม็กตัวนี้ลูกค้าสังเกตดูนะคะจะเป็นสองชั้นด้วยกันค่ะคุณลูกค้าสองชั้นก็เลยดูเล็กนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นยางขอบยี่สิบนั่นเองค่ะยางของเราค่ะเป็นยาง Lenso อาร์ ที เลยค่ะตัวนี้ค่ะเหมาะสำหรับวิ่งทางถนนเรียบแล้วก็ลุยได้ด้วยค่ะคุณลูกค้าเห็นตัว L นี่ไหมคะนี่เป็นของ Lenso เท่ๆเลยค่ะตัว L ทั้งหมดเลยนะคะเป็นของ Lenso หมดเลยนะคะแล้วตัวหน้ายางค่ะหน้ายางสัมผัสค่ะดูดอกยางค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมคะอ่าเหมาะมากๆเลยค่ะมีดอกยางที่แบบว่าทรงพลังมากๆเลยค่ะในการขับขี่ค่ะเท่านั้นยังไม่พอค่ะมาเสริมแรงด้วยปีกนกขนาดใหญ่เลยค่ะของโยงค่ะสีแดงนะคะตัวนี้ใส่เพื่ออะไรนะคะเพื่อเวลาเราบังคับเลี้ยวค่ะจะทำได้ดีกว่าแล้วก็ลดการกินหน้ายางค่ะตัวนี้ค่ะใส่เพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะแต่ว่ารักษาหน้ายางค่ะปกป้องยางของเราให้ได้ใช้งานมากกว่าคนอื่นแสดงว่าเราต้องประหยัดเงินมากกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะตัวนี้เลยค่ะบันไดข้างค่ะนุ้ยนำเสนอมากๆเลยค่ะตัวของ Hummer ค่ะ Hummer ตัวนี้ค่ะเวลาเราเปิดประตูค่ะเปิดประตูเข้าไปค่ะไฟก็จะสว่างออกมาจากตรงนี้ค่ะก็จะมองเห็นพื้นนะคะเวลาเราอยู่ที่แบบมืดนะคะเราก็จะมองเห็นด้านล่างของเราค่ะว่าแบบมีอันตรายอะไรจะเกิดขึ้นไหมค่ะตัวนี้ค่ะเป็นหน้าสัมผัสค่ะคุณลูกค้าเป็นตัวสัมผัสกันลื่นค่ะเป็นตัวสัมผัสกันลื่นตัวใหม่ล่าสุดค่ะตัวเดิมจะไม่มีตัวนี้ค่ะแต่ว่าในการผลิตนะคะแล้วก็ พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ตัว Hummer ก็พัฒนาตัวกันลื่นให้กับคุณลูกค้าได้ค่ะ ด้านหลังของเราค่ะ ตัวนี้ค่ะเสริมหล่อด้วยสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์เบาๆนะคะ แต่ว่าทำให้รถเหมือนตัว Raptor มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเราค่ะ ตัวนี้ใส่ที่ครอบไฟเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มลวดลายในการตกแต่งของตัวรถให้ดูมีมิติขึ้นค่ะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ สีขาวตัดสติกเกอร์ค่ะ หล่อมากเลยค่ะ เป็น Wildtrak นะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับกันชนหลัง Hummer ค่ะกันชนหลัง Hummer ตัวนี้ก็มีไฟค่ะ มีไฟตรงนี้ค่ะ เวลาถอยหลังนะคะ คุณลูกค้าก็จะเห็นไฟขึ้นทั้งสองด้านนะคะทำไมถึงมีไฟขึ้นทั้งสองด้านค่ะ ตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าเห็นกล้องไหมคะ เวลากล้องมองหลังค่ะ ไฟมันสว่างสองด้านใช่ไหมคะ เราจะได้มองเห็นได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ จากหน้าจอด้านในของตัวรถนั่นเองค่ะ ตัวนี้นุ้ยจะบอกให้เลยนะคะ ตัวที่มีกันชนหลังหรือหน้าค่ะ สมมุตินะคะถ้าเรามีกันชนรถคันอื่นไม่กล้าเข้าใกล้เราแน่นอนค่ะ นุ้ยเชื่อเลยนะคะ ลูกค้าค่ะที่นุ้ยนำเสนอมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนท่อนะคะ คุณลูกค้าเปลี่ยนท่อท่อของเรานะคะ JTC ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เพิ่มการระบายไอเสียให้มากขึ้นยิ่งกว่าเดิมค่ะ ถ้าใครชอบที่เสียงแบบเล้าๆหน่อยนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ในการผลิตภัณฑ์ของเขาค่ะ ได้รับมาตรฐานนะคะ ในการปล่อยควันนะคะ ไอดีไอเสียให้เข้ากับตัวรถนั่นเองนะคะ ด้านในค่ะ เรามาดูด้านในกันบ้างค่ะ เอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยค่ะ เป็นเดินด้ายส้มนั่นเองค่ะ คุณลูกค้า เป็นภายในเบาะหนังค่ะ แล้วก็ดีไซน์คอนโซลอะไรเป็นสีดำหมดเลยนะคะ แต่ว่าแต่งด้วยด้ายส้มนั่นเองค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้ ฟังก์ชันการใช้งานของมัน เวลาเราขับขี่ค่ะ เหมือนเราขี่รถเก๋งเลยนะคะ เราขับรถเก๋งเลยนะคะ เบาะไฟฟ้าอำนวยความสะดวกได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมีโหมดกันลื่นให้ด้วยค่ะ ใครสนใจข้อเสนอสุดพิเศษกับนุ้ยพระนครค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะแต่งแบบไหนค่ะ เป็นชุดแต่งวายค่ะ ชุดแต่งเหล็กด้านหน้าด้านหลัง นุ้ยพระนครจัดให้ค่ะ เพราะว่านุ้ยมืออาชีพสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ทีมงานของนุ้ยค่ะ ในการตกแต่งนะคะ ช่างมืออาชีพทุกคนค่ะ เพราะเราคือยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ